บ่รู้สิว่าจั่งใดแล้วเด้อ ปลาหยังน้อ
หนี หนีไปลูก
ถอยก่อนลูก ถอยก่อน ดู ถอยก่อน ถอยก่อน เดี๋ยว ถอยก่อน อยู่ร่มก่อนลูก น่าจะเป็นตะเพียนดึงแบบนั้น ใช่ไหม เฮ้ย ตะเพียน ดึงแรง ตะเพียนแน่นอน
อะไรวะ
อะไรวะ ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ปลามาลูก ปลามาลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ลูก นี่ลูก
ได้ปลาตัวใหญ่แล้ว
เอ้
ปลาตัวใหญ่แล้ว ว้า ว้า
จะหนีเลย จะหนีกลับไป
โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย เอา เตะเบ็ด เตะเบ็ด
หนีไป ไม่ต้องไป นี่เดี๋ยวเหยียบเบ็ดเนี่ย เดี๋ยวเหยียบเบ็ดเนี่ย ไปทางนี้ ไปทางนี้
ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่ไหม
ใช่ ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ไปนั่งตรงนั้นไป ไม่ต้องมา เดี๋ยวเหยียบเบ็ดปลาหักเนี่ยนะ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
นี่ โอ้ เป็นนำตะนั้นมาหรอกเนี่ย เออ
สายนี้เขาหาเว้ย
โอ้ย ปลานิลอีก
โอ้ย ตักก็ไม่ให้ตัก ตายห่าเลย
เสียศักดิ์ศรีอะดิ เสียศักดิ์ศรี เสียศักดิ์ศรี ว่าเบิ่งมันกางครีบรอปักอยู่เหรอ
เตรียมรอปักเขาเลยละ
จะไม่มาเลย
นะลุง ขายบักซอๆ นะ มานั่งคุย
เออ
บักเอกมาเลยเว้ย
บ่งั้นบ่ทันเขา กระซากก่อนจาก 3,000
ใครอ่ะ
เรือบ่ไหลเลย เฮ็ดบ่ได้อะ
เสียดายเขาเว้ย มีขายเบิดก็จากข้างใน
โอ้ เปิดร้านพูดเว้ย แม่นร้านมาลักเปิดออกวะ จะใส่
หาตาเลีย บอกให้บอม บอม บอม
โอ้ สีเปียกเป็ดจังซี่วะ
ตากแดดวะ หาไปเดี๋ยวเอาไปเลย
มันเป็นตากแดดแล้ว ส่องแดดอ่ะ โอ้
โอ้ ปลาเกือบซีกแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวน้อยเดียวหนึ่ง
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้
นี่
นั่นเด้ โอ้โห มันแห้งเกินมั้ง
กูเท่าโดนๆ มาแห้งได้เด้
ปลาน้อยก็เลยเป็นแห้ง
ตามดิ